And
Me라는 노래고요.
오만
거의 녹음을 3년, 4년 전에쯤에.
สวัสดีค่ะ เซอร์ไพรส์กันรัวๆ เจนนี่ BLACKPINK เตรียมปล่อยซิงเกิลพิเศษ You and Me เพลง You and Me ของเจนนี่ซึ่งเป็นจุดประกายให้กับเวทีเดี่ยวของเจนนี่ในระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกของ BLACKPINK จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนื่องจากการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆทั่วโลก เล่นทำเอาแฟนๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะสำหรับเจนนี่ BLACKPINK ที่ล่าสุดมีรายงานมาว่าเจนนี่เตรียมมีซิงเกิลพิเศษให้แฟนๆได้ชมกัน โดยวันที่ 4 ตุลาคม YG Entertainment ได้มีความเคลื่อนไหว เปิดเผยโปสเตอร์หัวข้อ Jennie You and Me บนสื่อต่างๆ บนโลกออนไลน์อย่างเป็นทางการของพวกเขา ซึ่งจากโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาแสดงให้เห็นเสน่ห์แห่งความฝันของเธอ ผ่านชุดเดรสสีแดงเข้มและทรงผมเปียขี้เล่น สิ่งที่น่าหลงใหลเป็นพิเศษคือภาพที่เธอยืนอยู่อย่างสงบภายใต้พระจันทร์เต็มดวงที่ส่องสว่างเจิดจ้า และเมื่อหลับตาลงทำให้เรานึกถึงการแสดงอันน่าหลงใหลและลึกลับ ที่มอบให้กับฉากหลังของดวงจันทร์ในระหว่างการทัวร์รอบโลก เพลงยอดนิยม You and Me จะเปิดตัวบนเว็บไซต์หลายแพลตฟอร์มพร้อมกันในวันที่ 6 ตุลาคมเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาเกาหลีนะคะ ทั้งนี้ค่ะ YG Entertainment ยังได้เล่าว่า เราตัดสินใจเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อแสดงความขอบคุณต่อแฟนๆ ที่ติดตามและสนับสนุนเราอย่างกระตือรือร้นในระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก Born Pink เราหวังว่ามันจะทำหน้าที่เป็นที่ระลึกพิเศษปลุกอารมณ์ความรู้สึกในช่วงเวลานั้นอีกครั้ง อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG ก็ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ